สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาชมการทำความสะอาด กรงหรือคอกของการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ อันนี้เป็นกรงไม้ค่ะ ตัวโตหน่อยแล้วนะคะ พยายามทำความสะอาดเก็บทีละข้างนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะจะอยู่เกาะทุกที่มันทำความสะอาดยากทำเสร็จเป็นมุมแล้วก็ใส่อาหารเข้าไปนะคะ ให้เขาไปเกาะอาหารใหม่ แล้วก็ตัวเขาก็พออยู่ทางโน้นเราก็จะได้เก็บทำความสะอาดง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องตัวเขาไม่ต้องติดออกมานะคะ ทำเสร็จแล้วก็ เอาอาหารใหม่ใส่เข้าไปเพิ่มขึ้นนะคะ ตามปริมาณของตัวเขานะคะ อันนี้กรงที่สองนะคะ เป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นกระชังเก่าเอามาทำ นี่มีการลอกคราบแล้วค่ะ เกาะอยู่ข้างบนนะคะ ลอกคราบ เนี่ยค่ะ เก็บทีละข้างแบบนี้นะคะ ไม้กายสิทธิ์นะคะ ต่อยาวนะคะ ค่อยๆขยับ มูลเขาออกมานะคะ ค่อยๆเก็บนะคะ ตอนแรกจะเก็บเศษไม้ก่อนนะคะ เศษหญ้าก่อนนะคะ เขย่าเขย่าออกมานะคะ แล้วก็ใส่อาหารไปแทนให้เขาไปรุมอยู่ที่อาหารนะคะ เราก็จะเก็บมูลง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ แยกเศษไม้ออกนะคะ เศษหญ้าออกนะคะ แล้วก็กองมูลเขาอะค่ะ เดี๋ยวก็ใส่กระสอบอีก กระสอบหนึ่งนะคะ เสร็จอาหารใหม่ก็เอาไปวางไว้นะคะ เนี่ยทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอา ใบตองหญ้าไปวางให้เต็มเลยนะคะ อีกกระชังหนึ่งนะคะ อีกคอกหนึ่งเนี่ยค่ะ แบบนี้ เก็บใบตองออกมานะคะ ก่อนเศษหญ้าออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับทำแบบนี้นะคะ โกยโกยมาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม้ฝีมือคุณพ่อค่ะ ไอเดียคุณพ่อนะคะ ไว้ โกยมูลเขาออกมานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ